เมื่อเมื่อกี้เรามาตรงไหน
ครับนี่คือคือบ้านบุงค่านะครับนี่
อ๋อเข้ามานี้เนาะ
บ้านนี้ผมสิออกจากบุงค่าสิไปกุดหว่า
ย้อนไปทางเก่ามันบ่
สิไปบ้านกุดหว่าครับ
เออ
นี่ครับสิไปบ้านกุดหว่านะครับวันนี้ เอาจาก ออกจากบ้านบุงค้า ตำบลบัวขาว อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สิพาพี่น้องลัดเลาะธง ไปบ้านกุดหว่านะครับตำบลกุดหว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ อ่านว่าอะไรยาย
ตามรอยพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านบุงคาจ้า
บ่ โอ้ของบ้านบุงค้า
เมื่อกี้เราสังเกตมันอะไร อืมเพิ่นปลูกมะนาวปลูกในพืช ส่วนผสมตลาดได้นะส่วนผสม
อืม อ่านี่ครับนี่นี่นี่มามาครับ
นี่
<laughs> ยายติ๊ก
บ้านไม้ บ้านไม้น่าอยู่
บอกบ้านใหม่วะนี่
บ้านไม้ น่าอยู่ แต่เย็น
อันนี้เป็นบ้านบุงค่าครับแต่ว่าเป็นบ้านที่ขยายมาตามถนนโอ้บ้านหลังนี้สวยแต่ ขยายมาตามถนนนะครับสิไปบ้านดอนอุ่มลั่ว หรือไปบ้านกุดหว่าครับเส้นนี้ เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก กว้างสี่เมตรครับ เป็นถนนระหว่างหมู่บ้าน เมื่อนี้พาพี่น้องเบิ่งหมู่บ้านชนบท นะครับ ของอำเภอกุชินาราย อาหารตามสั่ง
รับทำข้าวกล่อง
บอก โอ้ง่วง่วอ๋อสีงามเลยง่วแดงแดง
อันนี้ปลาบักมี่ โอ้ยมีมีสุอันตัวนั้น
โอ้ ทางนี่เป็นบ้านนังนี่ไง
บักมี่เออบ้านดอนสุอันโอ้บ้าน
บอนี่ไหม
บ้านบุ้งข่าละจ้ามันเป็นคุ้มจ้ะ
บอนี่นะ
โอ้นี่
โอ้นี่แม่ นี่แม่ยาย
นี่เป็นร้านค้าค้าขายด้วย
โอ้คือเป็น
หมู่บ้านเศรษฐกิจ
อืม ง่วง่วเป็นแล้วบ้านหลังนี้ไหม บรรยายกันนะยายบ้านหลังนี้
โมเดิร์น นี่ขวามือนี่สนใจเนี่ยนี่ทรงโมเดิร์นนี่นี่นี่ขวามือนี่คุณนี่
โอ้
เหมือนรีสอร์ทเลยเห็นไหมนี่นี่เป็นบ้านทรงไทย
โอ้เป็นบ้านพอด
เออสองหลังสามหลังแล้วมันจะมีหลังใหญ่หลังหนึ่งอยู่ตรงนี้เมื่อ
แต่ว่าเลี้ยวเห็นหรอกครับมีแต่ต้นไม้
เห็นเห็นนี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเห็นนี่ด้านหลังบักไงเลยเห็นบ่
มีแต่หลังคาแล้วต้นไม้บัง
โอ้นั่น ลาบ้านทรงไทยหลังบักไงเลย
อืม
โอ้เป็นด้านหลังมั้งด้านหน้าอยู่ตรงไหนเนาะ ด้านหน้ามันจะอยู่ตรงซอยนี้เราเลี้ยวไปดูดีไหม โอ้บ่ได้
อย่างไหนไปโลกผมโลกทงหนูเลย
บ่ได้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  โอ้บ้านนี้มาสอนปลาสิเนาะ
ปลาอ้อยปลาอ้อยปลาอ้อย ปลูกอ้อยนะครับ เอานี่คือชนบทอีหลีครับนี่ชนบทของประเทศไทยนะครับนี่
จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
จัง อืมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นสวนบ้านสวน นี่นี่บ้านสวนนะครับนี่
อืมน่าอยู่เนาะมันเนี่ยปลูกสวนสุแนว
อืม
ต้นละหงก็มี
รั้วรอบขอบชิด
ต้นกล้วยต้นละหงต้นมะนาวปลูกสู่ต้นละหล่นเฮ้อขวามือบ่
เอาบัดนี้หลงแล้วบัด โมโมมัน
โอ้ไม่ใช่นี่ไปให้ไปหน้า
ยังไม่ถึง
ไปให้ไปหน้าคน ลงทงลงทางไปแล้วบาดนี้
ทงหน้าครับนี่ทงหน้า แต่ว่าน้ำจะแข็งจักหน่อย
เนาะแปลกอยู่หม่องทางนี้ฝนบ่ค่อยตก
โอ้มีน้ำคว้างครับต้องอาศัยแต่น้ำมันฝนบ้างนี่ครับนี่
อืม
นะครับ
ห้วยหนองคลองบึงก็คือบ่เห็นเลย
จากพื้นที่สูงจักหน่อย
เออ อยู่ไกล
อ่าพื้นที่สูงจักหน่อยครับนี่
ห้วยหนองคลองบึงก็พอได้สูบมา
นี่คือชนบท ของประเทศไทยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เอา เป็นวิถีชีวิตชาวชนบท
อืมเบิ่งบ้านสีม่วง เบิ่งบ้านท่าสีม่วงพี่น้องงามคัก พูน โอ้คลาสสิกขนาด ส่งโมเดิร์นหลายตัวสร้างขึ้น
ส่วนมากซุมื้อนี้บ้านจะเป็นชั้นเดียวเนาะ เป็นทรงหมาแหงน
แม่นอยู่สร้างง่ายๆราคาบ่แพงจ้ะ
ทรงหมาแหงนเนี่ย เพิงหมาแหงน
เอาพออยู่ได้เขาเรียกทรงโมเดิร์น
ราคาบ่แพง
แบบ คือคล้ายๆเมืองนอก
อืม
ทรงเมืองนอก
นี่ครับถนนไปนาครับเป็นถนนไปนาระหว่างหมู่บ้าน นะครับผู้ใดมีนาก็สิมาสร้างบ้านอยู่นาแหละครับเดี๋ยวนี้ออกมาอยู่นาแล้ว นี่ครับ อันนี้เถียงนาเนี่ยยังเป็นเถียงนาแบบดั้งเดิมเลยครับ ยกสูง เป็นบ้านไว้ยังไง
อ่าสร้างน่ะ
เพิงไม้แงน
สร้างบ้านแล้วจ้าสร้างบ้านแล้วนี่น่ะเพิ่งไอ้โมเดิร์นจ้ะ ทรงโมเดิร์น โอ้น่าอยู่น่าอาศัยอันนี้น้ำหลายแล้วเด้ทางนี้ทางซ้ายนี่น้ำหลายเพิ่นสูบอันนี้เพิ่นมีหนอง
โอ้สูบสูบมาแต่คลองเลย
อันนี้เครื่องสูบน้ำจ้า เออสูบมาแต่หนอง นี่ทางขวามือน่ะไปบ้านคุณหวานบ่ถูกแล้ว
สูบมาแต่ใส่
โอ้เพิ่นสูบมาแต่พุ่นแต่หนองพุ่นมาเด้หนองเพิ่น โอ้ ไปเลยนะถูกแล้ว
โอ้นี่ซีเรียลตัวนี้
แยกไปกุดหว้า
ว่างานว่างานนี่ไปไปบ้านดอนรั่วครับตรงไป
ดอนอุ้มรั่ว เออ
แยกไว้นี่สิไปบ้านกุดหวานะครับนี่
สามแยกสามแยก
อ่าบ้านดอนรั่วสิเป็นตำบลบัวขาว
อืมน้ำ
บ้านกุดหวาสิเป็นตำบลกุดหวานะครับ
น้ำตกในเต็ม
เอาเบิ่งวิถีชีวิตชนบท ประเทศไทยเฮาครับนี่ โอ้นี่เถียงนานี่ไหม แบบโปร่งใสเลยนี่
โล่ง
<laughs> บ่มีฝาแอม เถียงนาแบบโปร่งใส
ทางนี้ก็ยังอึดน้ำอยู่นะจ้ะนี่ ยังบ่ค่อยมีน้ำอยู่
โอ้
ถ้าพายุมาอีกรอบนี่ได้การเลยนี่
ส่วนสามตันทางไปแล้วเมื่อกี้ ได้กันแล้วโว้จ้า
บ่หายดอกแล้วบ่ค่อย
อ้าไปเมืองเขาแม่งามแต่หน้าโอ้ยบ้านแม่ เป็นแต่อยู่สำบายแต่นี่แม่
โอ้เทียงนี่เป็นตะนอนเว้นเนี่ย
นี่มันบ้านเพิ่ง
หน้าจั่ว
โอ้น่าจัวนี่
ส่งหน้าจั่วแล้วหน้าจั่วแล้ว
สีเขียวสีฟ้า
อันนี้สร้างนานแล้ว
โอ้นี่ปลูกบักแตงหรือบักถั่วเนาะนี่เนาะ
อันนี้หมักทั่วจ้ะ
ปลูกถั่วนะครับถั่วฝักยาว
สลับอ้อย ข้าวโพดไปกันแต่ว่าแต่แต่ว่าข้าวโพดมันค่อยมีเสียงพูดทั้งวันดอกผมร่วงข้าวโพดหลาย แล้วนึงตุ่มข้าวโพดใส่ท้ายมอไซค์ไปขายแล้วพร้อมข้าวคั่ว
อันนี้เป็นถนนจากบ้านดอนอุ้มลั่วตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปบ้านกุดหว่าตำบลกุดหว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อันนี้สิบ่แม่นสายหลัก
เป็นระหว่างหมู่บ้านครับ
จ้ะ
พาพี่น้องเบิ้ง
ถนนดีจ้ะ เป็นทางปูนซีเมนต์โอ้แล่นสะดวกสบายจ้ะมายามฝนยามใดก็ได้ โอ้ว่าคนแตกออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนกันเนาะ
แม่นไว้ยัง โอ้นี่เทียงหน้าเทียงหน้าเทียงหน้า
โอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เฮ็ดเฮือนอยู่นาพี่แล้วมานอนอยู่เถียงนาก็สำบาย เย็น เนี่ย อืม
เดี๋ยวนี้
อืมอ้อยดำอ้อยดำ
ผู้คนก็ออกอยู่ไฮ่อยู่หน้าเลยครับแต่มีหน้ามีถนนไปมักสิออกมาอยู่นี่
อ้อยคั้นน้ำ อ้อยดำอ้อยคั้นน้ำ
โอ้ควายอยู่ใต้เทียงหน้านี่ไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดถ่ายเบิ่งควายนี่ก่อน โอ้เดี๋ยวขี่รถผ่านมาแล้วครับนี่ เห็นควายโอ้ลุกแล้วลุกแล้วตื่นซะเนาะ
พอบวก
บัวควายควายนอนบัวครับ นี่นี่ครับ
เอื้อนบวก
อืม
โอ้บวกบวก
อยู่ถนนที่ไปบ้านกุดหว่าบ้านบ้าน บุงค้าจะไปกุดหว่าครับ
กลิ่นโชยมา
โอ้กินหอมแต่บัวควาย
ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้การบวก
อืม นี่ครับเอาเห็นควายทายพี่น้องเบิ้งนะครับ ควายนอนบวก
เอามาอ้วนเถอะควายเนี่ย
พี่ นี่นะครับ
เอาได้หน่อยมาเอาสุฟัง
อ่า นี่นี่ครับเอ้า
นักเรียนมองไปข้างนอกเห็นอะไร ควายครับ แล้วควายนอน
อืม
นอนในบวกครับ ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้การบวก
<laughs> นำเขาสู่บทเรียนบ้านหลังนี้ก็งามอยู่นะ
โอ้ยสอนซ่อนในบนรั้วรอบขอบชิดบางเนี่ย พูด ว้ายสว่างสว่าง พูดน่ะ โอ้
เอา
ยอ่อนซ่อน
วิถีชีวิตชนบท
อ่อนติดสวนยางได้บาดอ่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ประเทศไทย ไทยแลนด์
สวนยางว่าน้อยไรบาด เพื่อนก็ติดสวนยางตื่นมาไปกรีดเลยบาดอ่าไม่ได้เขาปลาเลย
โอ้อุดมสมบูรณ์
ปลาหนาม อืมบ้านใหม่ใหม่บ่อึดบ่อยาก
โอ้ยมือเดียวอยู่น้อยกินครับ
แม่น
ไปทางไหนเนาะบัดนี้
อ่ะ เออคือเป็นทางแดงแล้วพี่น้องบ้านนี้ ไปโลดไป ดีเจ้าฝนบ่ตก
เอาเข้าทางหินครับบ่เป็นหยังพาพี่น้องเลาะ
ทางลูกรัง
เลาะลัดไป
ทางลูกรังครับ
เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ทางลูกหลัง โดย
ไม้พิลมพร
ไม้พิลมพร เลาะชนบท อ๋อ อ๋อบักฮง โอ้ย นะครับ นี่ครับถนนชนบทเป็นถนนหินนี่
เออปลูกผักขาตัวนี้
ถนนหินนี่ชนบทแท้ๆนะครับอันนี้
พุ่นแต่ละเฮือนมีรถจุลังค่าเฮือน
อ๋องัวงัว
เฮือนละคันสองคัน
โอ้ยงัวหลายจัง้
โอ หลายหลายหลาย
น่าสนใจงัว
อันเด็กน้อยก็มาเลี้ยงในปิดเทอม ปิดเทอมมาอยู่ให้อยู่สวน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายซอยพ่อซอยแม่
เอาลุยไปเรื่อยครับมื้อนี้ครับยายติ๊ก
มายังนี่ คือเขียนป้ายไว้ล่ะฮะเนี่ย ไหมพะนะ
อืม คันบ่ออกจากบ้าน บ่เห็นดานดอกแดนไก่ ใจประสงค์ส่งกางเกงจังได้นุ่ง
คันบ่ออกไปหาเฮียน
ใจประสงค์นาดน้อง
ก็บ่มีความรู้
ในธรรมสิค้นหา
นางเอ้ย
นางเอ๋ยเกือบลืม คนมองแท่นดำหน้าได้แห้งแรงเลยเนี่ย เอาไม้กันนะยายว่าอะไรวะ
เออฮะ
เอาไม้พญา ร้องว่าพญากันนะ อ่า ขั้นบ่ออกจากบ้าน บ่เห็นดานดอกแดนไก่
คันบ่ไปหาเฮียนก็บ่มีความรู้
แมนบ่มีความหู
แม่นบ่มีความรู้
ใจประสงค์ส่ง กางเกงจังได้นุ่ง ต่อแม่หอย
ฮะ โอ้นี่มาดูบ้านหลังนี้คุณปลูกทุกอย่างเลยบักบัวบักเวียบ
ใจ บ่ โอ้ไปทางใดเนาะบัดนี้
ว้าย อ่อนซอดเดี๋ยวตรงไปนะถึงแล้ว
อันนี้ไปไสซะนี่
อันนี้ก็ไปให้ไปสวนไปออกซีเล่นพุ่นละเนาะนี่แหละกุดวาแท้ละนี่
บ่
สูบน้ำมานะนี่นี่ต้องสูบน้ำมาเห็นไหมนี่ต้องสูบน้ำมาเห็นว่าเครื่องสูบน้ำนะเบิ่งมานี่
ฮะ สูบมาแต่ไส
เอามาแต่น้องพุ่นละเนาะ
คือบ่เห็น
อืมถ้าบ่สูบบ่บ่บ่ได้กินเด้อข้าวถ้าฝนบ่ตกอืม
เอาบ่
แกว่าแถวนี้คือเป็นแหล่งๆก็จังว่า
เครื่องสูบน้ำครับนี่สูบน้ำใส่เขาแต่ว่ายังหาแหล่งน้ำบ่เห็นว่าสูบมาแต่ไส
แปลก เอาเอา เอาแบตของรถไถบ่ เอาแบตของรถไถบ่เนี่ยสูบ
เครื่องรถรถเดินตามครับรถไถเดินตามสู้บน้ำได้ต่อ
โอ เอาติ
เขาเอิ้นว่า
อเนกประสงค์ตาสั่น แล้วสูบมาจากไหนมาจากหนองไหนเนาะบาดนี้
หาบ่เห็นเลยจักว่าแต่ไส
หาบ่เห็นหนองเดี๋ยวบัดนี้มาแปลกแท้เนาะบาดนี้เนาะ ใต้ดินบ่
ผมว่าจะใส่เนาะ
โอ้มันมีอันอันนั้นอยู่น้ำมันมีบาดาล
คือบ่เห็นคลอง
น้ำบาดาลใต้ดินอยู่
บ่
จ้ะเห็นอยู่ว่างั้น
โอ้นี่คือปลาใหญ่แต่ยาย
ฮะอันนี้เป็นป่าสงวนจ้ะ
อันนี้เป็นปลาปลาของหลวงเลยเนาะของหลวงเพิ่น
เออป่าสงวน
โอ้เป็นแต่เก็บเห็ดได้ดีนะนี่
นะ
เห็ด
งูแล้ว
เห็ดละโงก
เนาะเป็นจะเป็นเฮ็ดแท้วะ นี่สวนยาง
เอาพาลัดเลาะไปเรื่อยครับ
สวนยาง
ไป
ปาล์มแม่นบ่นี่มา ปาล์มปาล์มปาปาล์ม
ไป คือพญาเพิ่นว่านี่แหละครับ คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านดอกแดนไกล
ต้อง
คันบ่ไปหาเฮียน แม่นบ่มีดอกความรู้ ใจประสงค์ส่งกางเกงจังได้นุ่ง ใจประสงค์นาดน้อง ในถ้ำสิค้นหา
อันนี้ปลูกอ้อยบ่นี่โอ้ปลูกข้าวคือเก่า
นางเอ๋ย
ปลูกข้าวหยอดได้หน้าหยอดโอ้แรงเด้อวะ
บ่
บ่มีน้ำเลยนี่เนี่ย บัดนี้หน้าหยอดพี่น้องเอ้ยมันเป็นโพด
มาทางนี้อยากสูงครับ
อืมสูงแล้วแฮงบ่มีน้ำบางแน่เนี่ย
อืม
บ่มีหม่องสูบจ้อยบาด อืม
อาศัยน้ำฝน
แม่น
ฝนบ่ตกกะบ่ได้ดำ จากดอนอุลั่วมากะเกือบสี่กิโลแล้วครับ สามจุดเก้า ผมลองลองจับเบิ่งว่าจากบ้านดอนอุ้มรั่วไปถึงบ้านกุดหว่าสิจักกิโลนะครับเพียงหน้าหน่อย ต้นบักม่วงปลาได้ต้นใหญ่ๆเนี่ยป้าดม่วงปลา
เอาก็ แม่น มะม่วงกระซอปกระแซ่บแท้
หอมแท้เลย
ว้าย
กินกับปลาแดก
ยามเป็นมะม่วงเข้ามาเนาะ มาขอซื้อเพิ่นเอาแจ่วเอาปลาแดกมาพร้อม กินข้าต้นแล้วบัดนี้ อ้าวคนเที่ยวไปให้ไปหน้าทีนี่ โอ้ไปเฮือนไปซ่านนะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนอยู่หน้า
เอา
โอ้ไปแต่หาเฮ็ดให้
ผมก็มักเลาะยายติ๊กก็มักเลาะ ถ้าเลาะไปเรื่อยๆครับ
ขาเลาะ
ไปมองได้
เป็นแต่เป็นอันอันนี้แหมเป็นแต่เป็นเฮ็ดแท้ทั้งซ้ายนี่นี่นี่ ปลาเฮ็ดเนี่ย แต่ว่ามันเป็นที่เพิ่นเด้นั่นเด้
เลาะป่าเลาะดงเลาะห้วยเลาะหนองเลาะไฮ่เลาะหน้า
เป็นที่ส่วนตัวเพิ่น สอดใส่ระบาดนี่
เลาะไปทุกซอกทุกแก่นะครับ อันนี้เป็นคลองน้ำบ่
โอ้นี่ นี่มะนี่มะฮอดนี่แหละเป็นสาน้ำบ่เอิ้นได้บัดนี้เอาขามมาฝากนี่นะ
สะสะสะ
นั่นเห็นบ่ นั่นสาน้ำก็มีหนองน้ำก็มีโอ้ยมันต่างกันเนาะมึงแน่น่ะหนองน้ำเต็มอยู่
อยู่โน่นเมื่อกี้อยู่โน่นเลยมองมันที่ลุ่ม
อืม อ่ะ
ที่ลุ่มมองแบบที่ลุ่ม
บ่เอิ้นน้ำขังโอ้เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
เอามาเข้าถนนซีเมนต์เติงนี่ ว่าหันขึ้นเลียนถนนแดงอยู่มาเข้าตอนใด เผลอข้าวเดียวเข้าถนนซีเมนต์
เพิ่นลาดบ่ทันได้สอดกัน
เอาถ้าฮอดกุดหวาแล้วก็จับได้ห้ากิโลนะครับนี่ผมจับเบิง
ผีเริ่มแต่ผีแล้วบ้านหลังใหญ่ๆเริ่มแต่ผี
นี่ครับห้ากิโลครับจับกิโลมาเบิงเมื่อกี้นี่ห้ากิโลพอดีครับห้ากิโลเมตรพอดี บ่ไก่บ่ไก่ครับเป็นทางลัด
แน่ไป
เป็นทางทงไงทงหน้า เบิงธรรมชาติป่าเขานะครับอันนี้คือบ้านกุดหวานะครับนี่
อืม
ตำบลกุดหวา
นี่หลังใหญ่เลย
อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
นี่หลังใหญ่เลย
อืมเข้าบ้านกุดหว่าแล้วครับเนี่ย
เออ จิดาภารีสอร์ท
เป็นรีสอร์ท
อืมเป็นห้อง
โอ้มันที่ไปนี่สิเป็นถนนซีเลนเลยนี่
มันสอดหลังโรงเรียนเลย
สีไปนี่เลี้ยวขวานี่ครับเป็นถนนซีเลน้
โอ จักแล้ว
อืม
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้นะครับห้ากิโลพอดีครับ
โอ
มาจาก
้
บ้าน บุงค้า
อ๋อ
ตำบลบัวขาวอำเภอกุชินาราย
มันออกสุพี่ไหมไทย
ครับถ้าถ้าถ้าเลี้ยวขวานี่
โอ้มันสิสอดสอดเทศบาลเก่า
สีออกถนนซีเลนนะครับสีไปบ้านจุมจัง
อืม
สีเป็นถนนซีเลนนะครับ
สิเป็นตลาดเก่าเหรอ
อ่าวันนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สี ไปออก
ถนนหลัก
ถนน ถนนหมายเลขที่สองสายเดิม
อ่า
สองเลนนะครับ เข้าอำเภอกุชินาราย
อืม
นะครับ เอาบอกพี่น้องเบิ้งนะครับห้าพี่น้อง
เอาสายไว้สายไว้
มา
อืม
นี่ก็สิออก เลี้ยวซ้ายไปนี่เป็น ไปถนนหมายเลขที่สองสายเก่าครับเป็นสองเลนเข้าอำเภอกุชินารายนะครับ
มุกดาหารกุชินารายณ์จ้ะ
อืม